สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่สองดวงใจเคียงรักนั่นเองนะคะ เรามาหยุมหัวท่านพ่อกันดีกว่านะคะ หลัวเฉินจางค่ะ ตอนนี้เป็นหัวหน้าครอบครัวตระกูลหลัวที่ดูว่าจะทรงพลังในตระกูลหลัวนะคะ แต่จริงแล้วกลับโง่แล้วก็ไร้เดียงสามากเลยนะคะ ก็ด้วยความที่ลุ่มหลงในภรรยาน้อยเนาะหลังจากที่ภรรยาน้อยไม่อยู่แล้วเนาะอย่างอนุเฉียวเนี่ยก็ยังนะคะมีอคติแบบอืมไม่รับหลัวเซินหยวนของพวกเราแล้วก็ไม่ดีกับอีหนิงนางเอกของพวกเราแบบแบบยังไงดีนะแบบเหมือนไม่ใช่พ่ออะไรแบบนี้นะคะ คือตอนนี้ผ่านไปครึ่งทางเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องสองดวงใจเคียงรักนั้นมีทั้งหมดนะคะสี่สิบตอนด้วยกันตอนนี้ทะลุ ยี่สิบ ตอนขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกนะคะ ซึ่งแต่เดิมนั้นถูกละเลยนะคะในครอบครัวแล้วก็มักจะเป็นเด็กที่โดนรังแกจากผู้ใหญ่ก็คือเอ่อทั้งเฉียวอีเหนียงเองแล้วก็ทั้งหลัวเฉิงจางเองนะคะ ทั้งคู่ก็ได้มารวมตัวกันนะคะ แท็กทีมกันแล้วก็แน่นอนว่าฉลาดเฉลียวทั้งคู่นะคะ ได้รับชัยชนะมาตลอดทางในการดำเนินละครนี้เลยละค่ะไม่ว่าจะเป็นแท็กทีมกันนะคะ จัดการไม่ว่าจะเป็นแท็กทีมแบบทางแบบทางตรงแล้วก็ทางลับอะไรแบบเนี้ย จัดการทั้งเอ่อเฉียวอีเหนียงนะคะ แล้วก็ทางด้านของหลัวอีเหลียนอะไรเงี้ย เปิดโปงความชั่วของพวกเขานะคะ จนทำให้แบบไล่ออกจากบ้านได้นั่นก็คืออนุเฉียวกระเด็นกระดอนไปแล้วนะคะ แล้วก็หลินไหรู้ของพวกเรานั้นนะคะ หลัวอีหนิงก็ช่วยให้เข้ามารับต่อช่วงของการดูแลบ้านตระกูลหลัวอะไรแบบนี้นางก็ทำได้ดีมากๆเลยนะคะ มีความสามารถสุดๆ แต่ว่าหลัวลำเอียงไง หลัวไปรักเมียน้อยนะคะ <laughs> เอาละค่ะ แล้วก็ทางด้านของหลัวเฉิงจางเองก็เกลียดหลัวเซินหยวนแบบ อื้อหือ แบบ แบบน่าเกลียดอะแบบด้วยความเป็นพ่อคนเนาะไม่ควรจะคิดแบบนี้แม้กระทั่งแบบไม่เคยมองเห็นความสามารถของหลัวเซินหยวนเลย คือเอาเป็นว่าไม่ได้เห็นพระเอกเนี่ยอยู่ในสายตาของเขาเลยนะคะ เขานั้นทั้งเย็นชาทั้งแบบทำตัวแบบไม่มีความรู้สึกรู้สา แต่ว่านะคะณจุดที่เย็นชาแล้วก็ไม่รู้สึกเนี่ยพวกเรายังรู้สึกว่าโอเคมันก็ยังพอไหวอยู่เนาะ อย่างมากก็ไม่เกลียดก็ไม่ต้องไปมองหน้าไม่ต้องพูด แต่ว่าไอ้การที่ไปเชื่อนะคะ คำพูดโดนอีกฝ่ายหนึ่งที่มันแบบไม่หวังดีอย่างเงี้ย เป่าหูมาเพื่อที่จะให้แบบมองว่าลูกสาวอย่างอีหนิง แล้วก็มองว่าหลัวเซินหยวนนั้นเป็นคนไม่ดีเนี่ย เขาก็พร้อมที่จะเชื่ออยู่ตลอดเวลา คือมันเป็นพ่อในลักษณะแบบนี้ค่ะเขานั้นนะคะ ก็เห็นแก่หน้าตาของตระกูลหลัวเป็นอย่างมากเลย ทำให้นึกถึงเรื่องตำนานหมิงหลันโคตรๆเลยนะ ในเวอร์ชั่นละครนี้หลัวเฉิงจางโคตรจะมีอิทธิพลต่อตระกูลหลัวมากเลยนะคะ ซึ่งในนิยายต้นฉบับไม่ใช่ค่ะเพื่อนๆคนที่มีอิทธิพลต่อครอบครัวสุดๆก็คือท่านฮูหยินผู้เฒ่าหลัวนั่นเองนะคะ คือท่านย่านั่นเองค่ะ ทีนี้พอสิ้นสุดในยุคของท่านย่านั้นก็จะเป็นหลัวเฉิงจางนะคะ ขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งค่ะ เพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยหลัวเซินหยวนของพวกเรานะคะ ได้ตำแหน่งขุนนางที่ใหญ่กว่าพ่อนั่นเอง ดังนั้นแล้วต่อมาตำแหน่งประมุขตระกูลหลัวเลยตกมาอยู่ที่หลัวเซินหยวนพระเอกของพวกเรานั่นเองนะคะ แต่ว่าในส่วนของละครนั้นยกให้หลัวเฉิงจางนั้นมีอำนาจในตระกูลค่อนข้างเยอะนะคะ ขนาดในช่วงที่จะรับพระเอกของพวกเราเข้ามาเป็นแบบลูกชายที่ถูกต้องเอาเอาชื่อมาเข้าทำเนียบของตระกูลหลัวเนี่ยใช้ไปตั้งสี่ตอนเพื่อนๆกว่าจะสำเร็จโอ้โห ถือได้ว่านานมากเลยนะคะ นานมากๆเลย แล้วก็เป็นเหตุผลที่แบบรังเกียจรังเกียจแม่ของหลัวเซินหยวนอะไรแบบนี้ แต่ว่าชอบลืมที่จะดูความสามารถของหลัวเซินหยวน แล้วแถมมาด่าลูกอีก ไอ้ฉากที่แบบว่าท่านอาจารย์ซุนมาที่บ้านอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มาชอบเอ่อผลงานการเขียนโครงก้อน แล้วก็ความสามารถของหลัวเซินหยวนนะคะ อีพ่อนี่ก็ด่าลูกอีกประมาณว่าอย่านึกนะว่าข้าไม่รู้ว่าเนี่ยเป็นแผนการของเจ้าใช่ไหม ที่แบบจะมาใช้ท่านอาจารย์ซุนเนี่ยมาแบบบีบบังคับเขาไกลๆเพื่อให้รับหลัวเซินหยวนมาเป็นลูกนะคะ โอ้โหโคตรๆเลยเนาะ อยากจะแบบหยุมหัว อยากจะแบบเออเอามาเบิร์ดกะโหลกพ่อซะหน่อยเนาะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์นะคะ มันมีบทพูดแล้วก็การกระทำของหลัวเฉิงจางบางการกระทำเนี่ยทำให้เราเห็นว่าตัวเขาเองก็มีปมอยู่ในใจนะคะ ก็คือบ้านรอง คือเขาเนี่ยเป็นลูกคนรองนั่นเองค่ะ หลัวเฉิงจางนะคะ ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าตระกูลหลัว เพราะว่าเขามีตำแหน่งทางขุนนางนั่นเองก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตานะคะ มีอำนาจนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้ในหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ ในเวอร์ชันละครเนี่ยคือผู้คนรอบๆตัวเขานั้นนะคะ คือมีความเจ้าเล่ห์มากขึ้นกว่าแต่ก่อนมากเลยนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะ ที่บอกว่าเคารพเขารักเขาอย่างเช่นบ้านใหญ่อะที่นำทีมโดยยายเฉินฮูหยินอะไรเงี้ยนะคะ ให้ความเคารพให้ความแบบนอบน้อมต่อหน้าเขาแต่จริงแล้วเนี่ยพวกเขาทั้งหมดก็โกหกหลัวเฉิงจางทั้งนั้นนะคะ อย่างเฉินฮูหยินเองนะคะ ก็ยังอยากจะให้ สามีของตัวเองซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของตระกูลหลัวเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นประมุขของตระกูลแล้วก็ตัวนางเองซึ่งเป็นสะใภ้ใหญ่ตามปกติแล้วบ้านอื่นๆก็จะต้องเป็นผู้ที่ดูแลกุญแจห้องเก็บเงินกุญแจคลังแล้วก็ทรัพย์สมบัติในบ้านใช่ไหมแต่นี่ตอนตกไปอยู่ในมือของสะใภ้รองอีกทีหนึ่งนะคะก็เลยทำให้มีความแบบมันเป็นปมในใจมาโดยตลอดค่ะก็ต่างคนก็ต่างหลอกลวงซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะหน้าไหว้หลังหลอกใช้คำนี้ก็ไม่ผิดนะคะทีนี้หลัวเฉิงจางเองเนี่ยเขาก็แบบเออรู้แหละรู้มาโดยตลอดมันก็มีความคับข้องใจอยู่แล้วก็ไม่มีที่ไหนที่จะมาระบายอารมณ์ของเขาได้นะคะแม้กระทั่งนะคะในจุดของภรรยาคนแรกอย่าง กู้หมิงหลานอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งกู้หมิงหลานนั้นกับเขาเนี่ยก็คือมั่นหมายกันมาตั้งแต่แบบเป็นเด็กๆอ่ะคือพ่อแม่ชอบกันอะไรแบบเนี้ยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีลูกหญิงกับลูกชายก็ให้แต่งงานกันเนาะเออมันก็เป็นคำสัญญาแบบนั้นนะคะ ทีนี้ล่ะค่ะในเวอร์ชันละครใส่ความหนึบๆเข้าไปอีกโดยการที่ให้พี่ชายใหญ่ตระกูลหลัวนั้นมารักกู้หมิงหลานซึ่งก็ต้องมาเป็นน้องสะใภ้อะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ซึ่งณจุดนี้นะคะก็เลยทำให้เอ่อดังยังไงดีล่ะ คือในส่วนของละครมันก็มีบอกว่าตัวของหลัวเฉิงจางนั้นรักนะคะกับยายเฉียวอีเหนียง ซึ่งเฉียวเย่ฉานเนี่ยเป็นแฟนของเขาในตอนตั้งแต่เด็กๆมาเนาะบ้านอาจจะอยู่ใกล้กันหรืออะไรก็แล้วไป คือเขารักกันมาแต่ว่าทีนี้ก็ไม่สามารถจะแต่งมาเป็นฮูหยินหลักได้นะคะ ก็ต้องแต่งกู้หมิงหลานตามสัญญาที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเขามั่นหมายกันมาค่ะก็เลยอย่างที่เรารู้เนาะก็ให้คำสัญญากับยายเฉียวอีเหนียงว่าเออมาเป็นอนุเถอะแต่เขาจะดูแลนางอย่างดีนะคะ ก็เออทำได้จริงๆในช่วงหนึ่งแต่ว่ายายเฉียวอีเหนียงเองที่อยู่ไม่เป็นนะคะ อยากจะขึ้นมาผงาดเป็นเป็น number one ทั้งๆที่ตัวเองนั้นเป็นอนุอยู่นะคะ ก็เลยทำให้ต้องพ่ายแพ้ภัยตัวเองไปนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในจุดนี้อ่ะพลาดพลาดไปแล้วกับความเชื่อที่ผิดๆหรืออะไรที่ผิดๆแต่เราก็จะได้เห็นอคติ แล้วก็ทัศนคติของตัวละครตัวนี้ที่มีต่อ ต่อเมียของเขาเนาะอย่างกู้หมิงหลันเองเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้รักไม่ได้อะไรมากนักนะคะ ก็น่าจะมีคือมันมีสาเหตุแบบหลักๆจริงๆก็จริงๆแล้วอ่ะหลักๆเลยนะคะที่เหมือนกันทั้งในนิยายแล้วก็ในละครเนี่ยก็คือว่าไอ้ผู้ชายคนนี้มันรักเมียน้อยมากกว่านั่นเองมันก็เลยทำให้กู้หมิงหลันนั้นมีความเฉยชานะคะแล้วก็แต่งเข้ามาด้วยความแบบอะไรว่าตอนแรกนึกว่าจะมาเป็นสะใภ้ที่มีความสุขแต่ว่าพอมาแล้วหลัวก็ไม่รักอะไรแบบนี้นะคะก็มีมีลูกช้ากว่าอนุอีกอะแต่ว่ากู้หมิงหลันเป็นคนจิตใจดีนะคะปกติแล้วในบ้านของ ในบ้านของคหบดีหรือขุนนางแบบนี้ค่ะจะให้เมียน้อยมามีลูกคลอดลูกก่อนเมียหลวงอ่ะไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็โดนจับทำแท้งหมดแต่ว่ากู้หมิงหลันนั้นเป็นคนดีนะเพื่อนๆนางก็ยอมให้ยายอนุเฉียวเนี่ยคลอดลูกนะคะคลอดลูกก่อนนางด้วยซ้ำนางเป็นนางเป็นฮูหยินที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่นางมีลูกช้ากว่ายายยายเมียน้อยนานมากเลยนะคะหลังจากนั้นแบบมันก็เฉยชาเนาะสามีไม่รักนะคะก็ทำให้อยู่ก็ลำบากนะคะนั่นก็เป็นเหตุผลเดียวที่ทำให้ตัวของกู้หมิงหลันมีความภาวะซึมเศร้านั่นเองค่ะแต่ว่าพอมาในเวอร์ชันละครนี้ก็แหมกู้หมิงหลันนางเอกของพวกเราสวยมากเอ้ยไม่ใช่นางเอกแม่แม่ของนางเอกนะคะสวยมากเลยนะคะแม้กระทั่งพี่ชายของหลัวเฉิงจางเองก็แอบรักด้วยนะคะเราก็เห็นแล้วเนาะ <laughs> เราก็เห็นแล้วนี่เป็นบทที่ เพิ่มขึ้นมานะคะไม่ได้มีในนิยายแต่อย่างใดนะคะแล้วทีนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะคือตัวของ ตัวของเขาอะทำไมจะต้องแต่งกับกู้หมิงหลันแม่ของอีหนิงล่ะก็มันต้องแต่งเพราะว่าตระกูลหลัวเป็นตระกูลแบบบัณฑิตเนาะเป็นตระกูลเรียกได้ว่าเป็นตระกูลผู้ดีที่แบบเสื่อมลงเรื่อยๆไม่มีเงินมีทองนะคะเพราะฉะนั้นตระกูลกู้ก็เป็นตระกูลขุนนางใหญ่เป็นตระกูลขุนนางบัณฑิตอะเพื่อนๆแล้วก็มีเงินมีทองเยอะนะคะตระกูลกู้เป็นตระกูลที่แข็งแกร่งค่ะก็เลยต้องเอากู้หมิงหลันนั้นมาช่วยพยุงนะคะอืมพยุงตระกูลหลัวอีกทีหนึ่งนะคะแต่ว่าโชคดีเนาะตระกูลหลัวหลังจากที่กู้หมิงหลานนี้เสียชีวิตไปนะคะก็แต่งงานกับหลินไหหลูอีกซึ่งหลินไหหลูนั้นพื้นเพตระกูลเป็นพ่อค้าอย่างแท้จริงนะคะเป็นพ่อค้าที่อยู่แบบโซนบ้านนอกโซนเจียงหนานน่ะพ่อค้าใหญ่นะคะก็ร่ำรวยมากๆก็เอามาช่วยเรื่องเงินเรื่องทองให้กับตระกูลหลัวนี่แหละค่ะก็เลยได้มาเป็นฮูหยินหลักของบ้านนะคะฮูหยินที่ถูกต้องตามกฎหมายก็เลยทำให้ยายเฉียวอีเหนียงเนี่ยก็ต้องผิดหวังอีกนะคะขนาดเมียคนแรกตายเมียที่ถูกต้องตามกฎหมายตายคนแรกแล้วนางที่เป็นเมียน้อยอยู่ก็ยังไม่ได้เลื่อนขั้นขึ้นมาเป็นเมีย number one สักทีนะคะก็ยังกลายเป็น number two อยู่นะคะก็เลยมาเนี่ยแผงฤทธิ์ออกมา แต่ว่าอย่างไรก็ตามหลินไหหลูนะคะคือนางก็อยู่ของนางแบบถอนหายใจไปโอ้หลัวไม่รักนางหลัวไม่โน่นนี่แล้วก็คือหลัวเนี่ยชอบแบบแบบยังไงดีตัวเองเป็นเหมือนบัณฑิตเป็นเหมือนผู้ดีอะไรเงี้ยก็ชอบพูดจาเหยียดหยันนะคะพ่อค้าครอบครัวของหลินไหหลู แต่ว่าหลินไฮหลูก็ไม่ใช่เป็นคนยอมคนนะคะก็คือไอ้ถ้าไม่มานอนกับนางอะไรเงี้ยนางก็ไม่แคร์ก็แค่เฮ้ออย่างเดียวคือแค่ถอนหายใจนะคะในนิยายก็เป็นแบบนี้ในละครก็เป็นแบบนี้นะคะ character ถอดมาเลยนะคะทีนี้อย่างไรก็ตามค่ะถ้ามาว่าตระกูลนางนางก็ว่าใส่หน้าหลัวเฉิงจางเช่นเดียวกันนะคะว่าก็ครอบครัวของเนี่ยก็เป็นเป็นนางหรือเปล่าล่ะที่คอยดูแลครอบครัวตระกูลหลัวนะคะก็ทำให้หลัวเฉิงจางก็ต้องเงียบปากไปนะคะ คือหลินไฮหลูนะคะเป็นแบบมาจากครอบครัวนักธุรกิจผู้มั่งคั่งนะคะเพราะฉะนั้นจิตใจของนางไม่ได้เป็นอันตรายต่อมนุษย์แล้วก็สัตว์เลยค่ะนางอยู่ของนางสบายๆนะคะเป็นแบบคือคือชอบใครนางก็แจกอย่างเดียวค่ะอีหนิงของพวกเรานะคะได้ทั้งเพชรทั้งทองทั้งเครื่องประดับทั้งเงินเนี่ยจือเจอหน้าอีหนิงอะแจกอยู่ตลอดเวลาน่ารักมาก แล้วสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะคือในที่สุดแล้วเนี่ยหลัวเฉิงจางเนี่ยก็เห็นความดีของหลินไหหลูนะคะแล้วก็แบบเออได้มีเวลาอยู่กับหลินไหหลูมาคือมา featuring มาทำการบ้านตามหน้าที่ด้วยอะไรด้วยนะคะก็ทำให้หลินไหหลูนั้นก็มีลูกชายสมดังใจหนึ่งคนนะคะก็เพราะฉะนั้นหลินไหหลูก็เหมือนมีลูกชายสองคนค่ะคนแรกนั้นก็คือรับหลัวเซินหยวนนะคะมาเป็นลูกชายคนโตแล้วก็คนที่สองก็เป็นลูกซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของนางนั่นเองนะคะที่คลอดออกมาค่ะก็น่ารักมากๆลูกก็คือยังไงดีโต มาทันกับลูกของอีหนิงอ่ะลูกของอีหนิงเหมือนเหมือนโตแล้วเป็นน้องชายเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องเรียกตามลำดับแบบเป็นอาเป็นอะไรไปอย่างนี้ใช่ไหมล่ะคะ ก็ถือได้ว่าน่ารักมากๆเลย ก็อยากจะดูในเวอร์ชั่นลูกด้วยนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมารอดูเนาะปฏิกิริยานะคะ ของหลัวเฉิงจาง ซึ่งปกติเขาอะไม่ชอบอีหนิงอยู่แล้ว แล้วเดี๋ยวถ้าความจริงมันในเวอร์ชันละครปรากฏออกมาว่าอีหนิงไม่ใช่ลูกเขานะคะ เขาก็มันจะต้องมีความแบบเฮ้ยโกรธอะเพราะว่ากู้หมิงหลานซึ่งชื่อว่าเป็นเมียเขาอะไรแบบนี้นอกใจเขาอะนอกใจเขาไปมีลูกกับคนอื่นนะ <laughs> มันก็น่าจะมีอารมณ์อะไรที่มัน explode เนาะระเบิดออกมาใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องรอดูในเวอร์ชันละครนะคะจากในละครนะคะก็ทำให้เรารู้ได้ว่าตระกูลหลัวเป็นตระกูลที่ไม่น่าอยู่เลยนะคะ ทุกๆคนในครอบครัวนี้มีความลับซุกซ่อนอยู่ตั้งแต่ท่านย่ามาเลยค่ะ ท่านย่านี้มีความลับในเรื่องของท่านปู่สามีของตัวเองนะคะ มาเรื่อยๆ แล้วก็อีหนิงเองก็มีความลับมีปมในใจของนางมาเรื่อยๆ หลัวเซินหยวนเองก็มีนะคะ เล่ห์เหลี่ยมแล้วก็ปมในใจของเขา แล้วก็สิ่งที่เขากระทำเป็นแบบลับๆมาเรื่อยๆ แล้วก็ยายเฉียวอีเนียงเองยายเฉินฮูหยินเองนะคะ ทุกคนหมดเลยเพื่อนๆ มีเรื่องราวที่ทุกคนเก็บซ่อนความลับเป็นของตัวเองไว้ด้วยนะคะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นหลัวเฉิงจางเป็นประมุขตระกูลหลัวที่ที่มีความแบบอคติสุดๆนะคะ แล้วก็เนี่ยครอบครัวไม่น่าจะเจริญงอกงามได้เนาะถ้ามีถ้ามีแบบประมุขของตระกูลที่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อดทนอีกนิดหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวหลัวเซินหยวนของพวกเรา take over หมดทุกอย่างนะคะอ่าละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ